เขามาในมื้อบ้านเขามามื้อนี้อีนิ่มเข้าบ้าน
ฮะ อีนิ่มเข้าบ้านมื้อนี้สิมาดูแลเจ้า
ให้ ให้นิ่มพาไปตรวจอยู่ขอนแก่นก็ได้อือื
อ ม
ให้ให้ให้น้ำเกลือปูหน่อยเทนเปียเนี่ยมื้อนี้ลอกเลือดลอกเนื้อเนี่ยเนี่ยมันกิน
ใส่ใส่บังดูบังดู ใส่ อันใดพี่นั่น
ให้น้ำเกลือปูหน่อยพอปุกใหญ่ๆ
โอ้พวกน้อยอยู่นี่ใส่บังดูบังบ่ร้อยเหตุร้อยแผลเป็นด้วย
เนี่ยสาม
ฮะแต่ละตนศาสตร์พี่กูแต่สูง
ตะได้ตุนเนาะ
ดาราช่องสามแม่เอ่ยล่มผู้หนึ่งตายผู้หนึ่ง บักเชิงกับตายภาคซะอายุ อันสี่สองสองสี่ก็ออกเลขเล่าแล้ว
อืม
ออกสองสี่ว่าสั่น
อืม
อันนี้ก็สิอันนั้นอายุจักปีก็บอกสู้อันอันอันเพิ่นฟังนะพี่เอ่ย
ห้าสิบห้า
ไว้หนามาเนี่ยเงือไว้หนาของกองเนี่ยห้าสิบห้าเตียม แมงบัดที่เนี่ย อายุห้าสิบห้าปี อาจารย์นอตตี้มีสองห้า
อืม
สี่สองห้า
อืม
ออกแน่นอนเพราะว่าไม่เห็นอันนั้น
อืม
เจ้าจื้อได้บอม
อืม
ไม่ใช่นี่แม่
อืม
ไม่ใช่ยุ่นแล้วมันลมอันยุ่นนี่แล้วกันรถมาเหยียบเล่าอันแม่นั่นรถตังหัวมาเหยียบเล่าอันแม่เพียง
ลมสองคนเลยเจ้
อ่า อายุแล้วเก้าสิบเอ็ดปี ออกอีหลีเก้าหนึ่งงวดนันน
ในบ้านทุกคนล่ะ
เลขบ้านหกหนึ่ง
อ่า
แต่เจ้านะอายุห้าสิบห้าปีจะได้ก็ออกห้าห้าบางก็สองห้า
อืมมันงานไปเรียนแล้ว
ออกแท่งงวดเนี่ยวันที่สามสิบเนี่ยใบหวยไปเลยเนี่ย
มันดอกรถมันเป็นยัง ได้สี่โมงเขียนเลยบินมาแล้วได้สี่โมงแล้ว
สี่โมงแล้ววะเตรียมแต่ละตนพีกูจะสูง
แต่ไทยนี่มาก่อนเห็นไปเบิ่งเพิ่นไปกินหมอเพิ่นเว้ากันว่าให้เราไปขอนแก่นมันก็ดี
อืมอืม
ยาโรงพยาบาลบ่ดีเพิ่นเว้ากันวางซั่นนี่ค่ะ
โอ้มาถึงว่าสิพาไปขอนแก่น
ให้ ให้ให้ปุ๊กหน่อยมันมันก็คันมันก็เปียขึ้นมาคือเก่า
เจ้าเริ่มกินยาที่มันย่อยขึ้นมาถึงเจ้าวูบ
เอ้าไปกินลงไปมันก็นั่นคือเก่ามันบ่ลืมมันก็กินอยู่ได้ยากันซัก
มันเป็นดิมันบูบมัน
มันก็ซักยามเช้าเฮาก็กินอยู่เด้
บอกว่ามันนั่นเมื่อนั่นแม่มันยังมันบูบดิ
บ่ฮู้ว่าหยังดอกมันก็เป็นขึ้นมาเฮา
มันขึ้นมาเลยมันบาง
มันขึ้นมาเลยบ่จัก
ขึ้นตีท้องดันท้องขึ้นมาแล้วก็ล่มแล้วกินเลยเป็นล่มมากินเลยน่ะ
บ่จัก บ่จัก
แต่ละตนพี่ก็เนื้อสูง จากใส่ใส่เสียสีชมพูมาใส่เสียสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเสียสีชมพูไปเสียตัวนั้น
กูซักซักก็แห้งแล้ว
คราบเลือดตัวยังมีอยู่ในพินอยู่หัน
อันมีกูแซวมันก็ออกกูทำความสะอาดกูใส่กูล้าง
บ่นี่เมอยู่นี่เมคราบเลือดตัวมีก็ยังได้เสร็จอยู่
ถ้ามาเสียดอกแหน่ทำความสะอาดได้นะมึงได้บุญหลาย้นะ
เสร็จแล วทำความสะอาดแล้ว
ได้บุญหลายอยู่บ้านเจ้าของนะเบิ่งกันทุกคนเนาะ
อืม
อืม
ขยะซันไฟยี่สิบบาท
จ้าโอเคจ้า เจ้ากินข้าวกินน้ำเลยไปเขาเอายาไหมเจ้ากินน้ำบอ
เอายายายังบ่ได้ยาบ่ยากินนะทำจะให้แต่น้ำเกลือ
เอาเขาไม่ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบไม่กินดิ
อ่ะ ให้แต่ยาขั้นกินแก้ปวดแก้เสียบ่ได้ให้มาเลยล่ะ
ตายแล้วพี่จะต้องซื้อไปกินได้กาอักเสบตัวนั้น
ยาแมงกูซื้อแม่นกาโนไปกินกันมันแท่นหนังเสียไป
บอกกินยาฮิโร่ให้กินยาฮิโร่แก้อักเสบกินจากประมาณ
อืม ยายากาโนมันก็แก้มันหนูเขาพร้อมมันเป็นน้ำกระทายง่ายค่อยกิน
เอาสั่นมาตีก็อักเสบเหมือนกันเอาโอเค
กูมาซื้อกาโนกาโนก็ได้หมดแรง
จังได้ก็ออกอายุเจ้าพี่เอ้ยห้าห้าบ่ห้าห้ากับสองห้า
มันก็ดี อืม
เจ้าว่าบ่
อืม
ซื้อรวด เรียกอาจารย์นอตตี้กับมีแม่
อืม
สุว่าคือกูว่าบ่
อืม
เนี่ยดาราจองสามกูก็ได้บุขี้ขาเขาเนี่ยก็ได้
ซื้อแม่นกันละเลข